สบายดีค่ะขึ้นขารับไปนิ่ทุกคนหื่นหุ่นหุ่นจะโดน้าบ้านควาจุกองห้องฮักอยู่ออมทางออมแอวหฮาสินเอาเราฟูกเอง โอ้ยแมงตัวหนก็เจี๊ยบเลนกินนีเนื่อพักเก็บมาให้คอยขอบคุณนะคะนัจิิ

มันมา,นนาด้วยเก้วสูงอืมได้เลยปลาเดสญๆมาด่าไม่สาไม่างมือนมากินไม่สบางมากินขาดกรเพรียเป็นยังได้เห็นชอบชอบ เองจะมันหวานอืมากระทิยงกะต่นให่อยู่หนหวานเนี่ยฮักแล้วเดือมก็แตกเลยเนาะนี่ไมเด้อบ้านช้ำๆคนรังออกแล้ววางอย่างที่เตือนมาทะ่ปาดป้องเออดๆ เอากระติ้นมือแอมลายมีทำงานที่นี่ที่ด่วนกดจ้างให้เขาได้นะแต่อะไรนางนั่นแหลมสามารถทั้งไปทั้งมาหมดเลยอืมสูยมันน้ำลัง mười lăm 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 มักกับหเห็นเห็นเนาะอืมปลานี่ย่ันตาดาเป็น,นปลาเป่น,นแบแซ่บเราพี่น่อง บอกว่าคอยจับม,ม,มาปลากระโดดล <c oughs> อย่าบม,ท,านนมท่านเนาะมึงกินจะโดเนี่เนาะบ้านเมื่องเขาจับาเผินมาปลากระโดดมาที่ล้างอย่าบมท่านมึงคอยจับอ,อือน้ระตมเขาให้ซด

ใส่เป็นมาสิมาพาทางังเลยค่ะสีเทน่อย่าง,งจะ,น,งงะนัาเนออ้างงอแต่ละมาแมนบอกอยงัวบังตรวจเบาวางแจามาัเป็นแจมัแจ้บังคืบอกอ้าขอืองจะโค้งะแจ้งจมเออเออเนามันแจมแจ้มสิบบัง nó bà bọn bò được không được không có nhiều con không không được không được không không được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  không con vào vườn không được này, được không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  không được không được không ใหญ่นะแต่กระดูกมายด้วยก้างป้านี่เขาเอื่นก้างคนทางไหนวะกระดูกป่ากระดูลกก้างเล็นก้างป้านี่คือหอยเมี่ยเก,ก่าแม่นบอก <c oughs> <c oughs> ไปก่อนถ <c oughs> ึงมีปัญหาอีกแล้วจะมาแล้ว <c oughs> เหมาเดืองเนี่ยกเก่าพ่อใหญ่จอยสมัคร